ครับน้ำตาลครับยังไม่เศร้าครับ หลังจากฝนตกครับโอ้หญ้าเกิดดีครับงามครับเขียว โอ้ <laughs> เออ เอาแล้ว เออ น้ำตาล <laughs> ครับออกมาใหม่ๆค่อนข้างสิคึกจังละโอ้ ครับมีน้องๆมาทักทายครับแต่เช้าเลยครับ เออ อู้ ครับน้ำตาลบอกสบายสบายครับ ครับหลายมื้อแล้วครับบ่ได้ออกมาครับ ตั้งแต่ฝนตกครับน้ำตาลก็ค่อนข้างสิย้านเสียงฟ้าจักหน่อยครับ มื้อนี้ออกแต่เช้าครับ ครับดักหน้าดักหลังเลยครับ <laughs> สีแดงครับ ค่อนข้างสิเป็นผู้นำกลุ่มครับ ครับน้ำตาลยังเสยๆอยู่ครับ เพราะว่าอยู่คนละมุมครับน้ำตาลอยู่ขอบขอบป่าครับ ด้วยความว่า วัยละอาวุโสพ่อครับ <laughs> โอ้ย เออ เออกะจักสิเคลียร์หยังกะดอกกีเดีย เอาอีกแล้ว อ้วนนะครับน้ำตาลครับตั้งแต่ลูกยานมมานี่ครับ สิเข้า3 เดือนแล้วครับ ลูกเพิ่นครับน้ำตาลก็คง สิประมาณนั้นครับตั้งแต่ลูกยานมมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับ ครับมื้อนี้แดดดีครับ ไปแล้วครับน้ำตาล <laughs> เออ ถิ่นเพิ่นเด้อครับจักสิไปไสครับบ่มีหม้องสิไปครับก็เลาะๆวนๆกันอยู่แถวนี้ครับ เข้าห่มกับสี <laughs> เออ ค่อนข้างสิกลมกลืนกับห่มครับ ครับ เอาแล้วครับ <laughs> ครับส่วนน้ำตาลครับไปตาลไป ไปแล้วครับไปทางทุ่งนาครับบ่ไหวครับน้องๆหลายครับ เลาะข้างคูสาดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ครับตั้งแต่ฝนตกมาครับ หญ้าก็เริ่มเขียวครับ ครับน้ำตาลครับพิจารณาครับ ได้กินอิหยังอีก ไปแล้วครับ ครับสุดเฉียดครับ ลงไปคือสาน้ำครับ เมื่อยไหมครับ แป๊บเดียวครับ เอาไปใส่ต่อโอ้ย ทางพี่ปลอดภัยครับ ด้านหลังป่าครับ ครับ ป่าด้านหลังครับค่อนข้างที่มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ครับ เพราะว่า ต้นธูปฤาษีขึ้นมาใหม่ครับโอ้งามครับ ช่วงไฟไหม้ครับไหม้บ่ถึงป่าครับไหม้แต่ต้น ธูปฤาษีครับ ครับ ต้นธูปฤาษีถือฝนครับงามครับงาม น้ำตาลก็สิเลาะๆขอบๆไปครับ เพิ่นครับ น้ำตาลค่อนข้างสิเบารู้นะครับ เบาแล้วก็เคี่ยถมครับ ครับ อยากใส่ทางลัดครับ <laughs> สิลุยกลางป่าคงสิบ่ไหวครับเพราะว่าน้ำมีแล้วครับเพราะว่าฝนตกช่วง อาทิตย์ที่แล้วครับ คงสิได้แค่ขอบๆนี่ครับเบิ่งครับ ถือฝนใหม่ครับงามครับ ครับน้ำตาลครับเลาะมาขอบๆป่าครับ ครับด้านบนต้นมะม่วงครับเริ่มออกยอดอ่อนแล้วครับเพราะว่านาสิลูกเบิดแล้วครับ ครับน้ำตาลครับ ตาลออกมาออกมาเร็วๆตาล ครับขอบกำแพงครับ ทางนี่แปลนเลยเด้อครับเพราะว่าอาจสิมีหนูครับ แต่ก่อนนี่มันเป็นป่าต้นธูปฤาษีใหม่ต้น อุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ไฟบ่นี่ใหม่ครับ อันนี้ไฟใหม่แล้วหนูคงสิมาอยู่ขอบๆนี่ครับ ครับ เป็นทางเลยครับ ตามมาตามมา ครับเรียบร้อยครับ ตอนออกมาใหม่ๆนี่คือคักครับตอนกลับนี่เมื่อยครับ ท่ายางครับ ครับ โอ้ย หอดเมื่อยครับเคลียร์น้ำครับเพราะว่า เออ ว่าได้กินนี่น้ำตาลครับเอา เออ ฮ้อนก็ฮ้อนเอาอีกแล้ว <laughs> เออพัดลมครับถ่ายอยู่ครับเปิดล่อเลยครับ เมื่อยแห้งครับ ย่างแป๊บเดียวครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เนาะ เอานอนครับทาลงครับ เมื่อยครับ เสียงหันใจครับ ครับผมรัดภาพเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับน้องน้ำตาลครับออก ช่วงหลังฝนตกครับมื้อแรกครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำดีก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ